ประธานาธิบดีโจไบเดนออกมาให้ความมั่นใจกับชาวอเมริกันในวันจันทร์ว่า ระบบธนาคารของสหรัฐนั้นยังมีความมั่นคงอยู่ และจะได้รับเงินฝากที่ฝากไว้กับธนาคารสองแห่งที่ล้มครืนกลับคืนมา ขณะที่ประชาชนผู้เสียภาษีจะไม่ต้องมาช่วยนักลงทุนที่ประสบภาวะเงินลงทุนหดหายจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาด้วยครับ
Americans can have confidence that the banking system is safe. Your deposits will be there when you need them.
ประธานาธิบดีไบ เดนกล่าวที่
Small businesses across the country can deposit accounts at these banks
ทำเนียบขาว ว่า ลูกค้าทุกคนที่มีเงินฝากไว้กับธนาคารซิลิคอนแวลลีย์และธนาคารซิกเนเจอร์จะได้รับการคุ้มครอง
breathe easy.
และจะสามารถเข้าถึงเงินของตนได้ตั้งแต่วันนี้ โดยจะไม่มีกรณีเงินสูญ และจะไม่มีการนำภาษีของประชาชนมาดูแลปัญหานี้ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าต้นตอของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไร ผู้นำสหรัฐกล่าวเพียงว่าจะต้องมีการสืบ สาวให้ถึงที่สุด
Took control of Silicon Valley.
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ ธนาคารทั้งสองแห่งนี้
Unemployment is below four percent.
เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นหลังการล้มครืนของธนาคารซิลิคอนแวลลีย์หรือ เอส วี บี ที่ถูกหน่วยงานกำกับดูแลกิจการของสหรัฐเข้ายึดสินทรัพย์เมื่อวันศุกร์ที่แล้ว หลังจากที่ลูกค้าของธนาคารเกิดความตื่นตระหนกและแห่ไปถอนเงินพร้อมๆกัน เพราะเกิดความไม่มั่นใจในสถานภาพทางการเงินของธนาคาร ด้วยขนาดสินทรัพย์ราว สองแสน ล้านดอลลาร์ เอส วี บี ได้ชื่อว่าเป็นธนาคารที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่สองที่ล้ม รองจากธนาคาร Washington Mutual ที่ล้มในปี สองพันแปด เอส วี บี ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการให้การสนับสนุนด้านเงินทุนแก่บริษัทธุรกิจร่วมทุนต่างๆ โดยเฉพาะพวกที่อยู่ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี ธนาคารซิกเนเจอร์ที่ประสบชะตากรรมเดียวกันก็มีการทำธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีในสัดส่วนที่สูง ซึ่งรวมถึงสกุลเงินคริปโตด้วย โดยธนาคารแห่งนี้มีสินทรัพย์กว่า หนึ่งแสน ล้านดอลลาร์ อย่างไรก็ดีผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินกล่าวว่าธนาคารสองแห่งนี้ได้รับผลกระทบจากอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มสูง ซึ่งทำให้มูลค่าทางตลาดของสินทรัพย์ของทั้งคู่ ซึ่งรวมถึงหุ้นกู้และหลักทรัพย์ที่มีสัญญาจำนองค้ำประกันหดหายไป โดยปกติแล้วธนาคารจะไม่สูญเสียเงินของตนถ้าถือครองตราสารหนี้ไว้จนถึงวันสิ้นอายุ แต่ถ้าถูกบีบให้ต้องไถ่ถอนก่อนเวลา เพื่อนำเงินมาเติมส่วนที่ผู้ฝากเงินแห่ถอนออกไป ดังที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาตัวเลขการสูญเงินนั้นสามารถพุ่งขึ้นได้อย่างรวดเร็วครับ บรรษัทประกันเงินฝากของรัฐบาลสหรัฐหรือ เอฟ ดี ไอ ซี รายงานว่าณสิ้นปีที่แล้ว ธนาคารสหรัฐมีภาวะขาดทุนที่เกี่ยวข้องกับการถือครองตราสารหนี้ต่างๆ รวมกันราว หกแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์ โดยมีสาเหตุหลักมาจากการที่ระบบธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลายรอบ เอฟ ดี ไอ ซี เปิดเผยในวันจันทร์ด้วยว่าได้มีการโอนเงินฝากทั้งหมดของธนาคารซิลิคอนแวลลีย์ไปยังธนาคารอีกแห่งที่มีชื่อเรียกว่า Bridge Bank ซึ่งมีคณะกรรมการชุดหนึ่งที่ เอฟ ดี ไอ ซี แต่งตั้งให้เป็นผู้ดูแลกิจการทั้งหมดจนกว่าสถานการณ์จะกลับคืนสู่ภาวะปกติ นอกจากนั้นธนาคารกลางแห่งอังกฤษหรือ Bank of England ประกาศในวันจันทร์ด้วยว่าได้มีการขายธนาคารในเครือของ เอส วี บี ในอังกฤษให้กับธนาคาร เอช เอส บี ซี เพื่อให้ธุรกิจธนาคารดังกล่าวมีเสถียรภาพ แถลงการณ์ของธนาคารอังกฤษระบุด้วยว่าเงินฝากทั้งหมดของธนาคารซิลิคอนแวลลีย์ยังอยู่ครบปลอดภัยดี และธนาคารซิลิคอนแวลลีย์สาขาอังกฤษจะยังคงเปิดทำการต่อไปตามปกติครับ นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน